ไม่เสียใจเลยที่ลองใช้มาร์กตัวดังที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้จะบอกว่าฉันได้มาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เหมาหมดเลยจ้ะอย่าพลาดนะ ใครที่เจอก็คือเอามาได้เลย บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังอะมาร์กตัวนี้นะคะจะเป็นมาร์คไฮโดรเจลอะดูนะเขาจะเข้ารูปหน้านะเขาจะแนบไปกับหน้า แต่ถ้าเกิดว่าหน้าเราเล็กเกินไปหรือไม่เข้ารูปใช้วิธีการตัดค่ะตัวเอง ตัดแล้วก็แนบๆนะ มาร์กตัวนี้นะทิ้งไว้ประมาณห้านาที เขาจะ เอ่อกลืนไปกับหน้านะคะ แรกๆมันจะลื่นๆหน่อยนะ ทิ้งไว้เดี๋ยวเขาจะเริ่มแบบกระชับหน้าขึ้นนะคะอ่ะตัวนี้นะคะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะดูดูค่ะ เริ่มใส เริ่มใสแล้วนะคะอันนี้ตีสี่ครึ่งค่ะ เป็นยังไงตึงมากแล้วมาร์กตัวเนี้ยตอนมาครั้งแรกคือเย็นหน้ามากเลยนะ แล้วดูนางตึงหน้ามาก เธอดูหน้าที่ได้ดูผิวที่ได้ ต้องจัดแล้วไหมถ้าใครไปเซเว่นแล้วเจอก็จัดนะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะคะ